สวัสดีครับแฟนเพจ Zoom Rayong นะครับขณะนี้ผมอยู่ถนนห้วยโป่งหนองบอนนะครับ หน้า CAZ เป็นรถจักรยานยนต์นะครับชนเสาไฟส่องสว่างนะครับ แต่รับบาดเจ็บนะครับเบื้องต้นเนี่ยเหมือนแขนจะผิดรูปนะครับแขนซ้ายจะผิดรูปนะครับ จักรยานยนต์พังเละเทะเลยนะครับ เป็นจักรยานยนต์คันนี้ครับ ชนเสาไฟฟ้าต้องบอกว่าแรงนะครับ แหลกเลยนะครับ ช่วยกันแชร์ตามหาญาตินิดนึงนะครับรถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุชนเสาไฟส่องสว่างต้นนี้ครับ ทำให้ชายได้รับบาดเจ็บนะครับ โอ้โหแรงจัด มันหลุดชนได้ยังไงนะครับ
เองพักอยู่ไหนอ่ะ บ้านเอื้ออาทรมะขามคู่
อยู่ไหนนะมะขามคู่
เพิ่งเลิกงานเหรอ
อยู่มะขามคู่นะครับเบื้องต้นนะครับรับรายงานว่าอยู่มะขามคู่นะครับ
พักอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรมะขามคู่
พักอยู่ในบ้านเอื้ออาทรมะขามคู่นะครับ เป็นจักรยานยนต์ Honda Wave นะครับทะเบียน1กไก่ยหญิง2710บึงกาฬ
เวฟ 125 ไอ
เป็นเวฟ 125i สีเทานะครับพักอยู่ในบ้านเอื้ออาทร ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองเบื้องต้นบาดเจ็บเยอะ ผิดรูปไหมแขนซ้ายผิดรูปไหมแจ็คแขนซ้ายผิดรูปนะครับเนื่องว่าจากชนเสาไฟฟ้าอย่างแรงนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นจักรยานยนต์ Honda Wave สีเทาทะเบียน1กไก่ยหญิง2710หมวดจังหวัดบึงกาฬนะครับ ได้รับบาดเจ็บช่วยกันแชร์ตามหาญาติด้วยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนำฝั่งนี้นำส่งที่ไหน ตรงนี้นะครับเหตุเกิดตรงนี้เขตตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองก็จะเคลื่อนย้าย ผู้ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะครับตรงถนนสุขุมวิท3แยกห้วยโป่งนะครับ ก็นะครับคนละหนึ่งคอมเมนต์ถ้าใครที่เข้ามาก็นะครับภาวนาให้ หนุ่มคนนี้นะครับขอให้ปลอดภัยนะครับ จักรยานยนต์จะซ่อมได้ไหมเนี่ยนะครับช่วงหน้าเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะครับ ชนเสาไฟส่องสว่างต้นนี้ครับพุ่งเข้าไปในป่าชนกองดินเนี่ยครับ ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับขณะนี้อาสาสมัครกู้ภัยสยามระยองนะครับ กำลังปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บในจุดเกิดเหตุเป็นการเร่งด่วนนะครับ Zoom Rayong และทีมงาน Zoom Rayong นะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอาสาสมัครกู้ภัยสยามระยองนะครับทุกท่านทุกนายที่ เดินทางมาช่วยเหลือ ผู้ได้รับบาดเจ็บในเวลานี้นะครับ ก็อดตลับขับตานอนกันนะครับ ทุกคนมีงานประจำหมด แต่ว่าเมื่อมีอุบัติเหตุอย่างนี้ก็พวกเขาเหล่านี้แหละนะครับพรุ่งนี้เช้าเขาก็ต้องตื่นไปทำงานเหมือนพวกเราตามปกติ แต่ว่าเขาแบ่งเวลามาช่วยเหลือสังคมนะครับ พวกเราต้องชื่นชมพวกเขา ถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้แล้วใครล่ะจะคอยช่วย นะครับ อันนี้เป็นอาสาสมัครกู้ภัย สยามระยองจุดหนองบอนนะครับ เห็นอยู่บ่อยๆคนนี้ครับน้องแจ็คครับน้องแจ็คจุดหนองบอนนะครับ แล้วก็น้องเอฟนะครับ น้องเอฟกับคุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับหนองบอนเหมือนกันนะครับ แขนด้านซ้ายหักนะครับ ใครรู้จักบ้างอยู่เอื้ออาทรมะขามคู่ครับอยู่เอื้ออาทรมะขามคู่จักรยานยนต์คันนี้ครับ Honda Wave สีเทาทะเบียน1กไก่ยหญิง2710หมวดจังหวัดบึงกาฬ แจ็คเดี๋ยวมอไซค์เอาไว้ไหนอะ ลูกขายไม่มีใครมาเลย จะไปไหนอะ เป็นกำลังใจให้กับผู้รับบาดเจ็บด้วยนะครับตู้ด้วยกู้ภัยด้วยขอบคุณมากนะครับ คุณฝ้ายคนใหม่นะครับ ก็บาดเจ็บเยอะนะครับ เป็นจักรยานยนต์นะครับเฉี่ยวชนกับเสาไฟส่องสว่างทำให้น้องผู้ชายที่ขับขี่จักรยานยนต์มาแขนซ้ายด้านซ้ายหักนะครับ ขณะนี้อาสาสมัครกู้ภัย สยามระยองจุดหนองบอน กำลังปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บในจุดเกิดเหตุนะครับ ก็เป็นเวลาหลับนอนของหลายๆคนนะครับ แต่หลาย รถแหลกเลยนะครับ แขนด้านซ้ายหัก กำลังออนบอร์ดนะครับกำลังดามแขนอยู่นะครับ ขาผิดรูปไหม ขาไม่ผิดรูปนะครับแขนซ้ายผิดรูปนะครับ เบื้องต้นช่วยกันแชร์ตามหาญาติก่อนครับเผื่อจะได้เอานำจักรยานยนต์ไปไว้ที่บ้านนะครับ ทรัพย์สินของทางราชการไม่มีการเสียหายแต่อย่างใดนะครับแต่ว่ารถจักรยานยนต์ก็พังแหลกเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็น Honda Wave สีเทาเบาะสีแดงนะครับทะเบียน1กไก่ยหญิง2710หมวดจังหวัดบึงกาฬนะครับเฉี่ยวชนกับเสาไฟส่องสว่างนะครับ การเกิดเหตุนั้นนะครับ Zoom Rayong ไม่ทราบว่าเกิดสาเหตุอย่างไรนะครับเพราะว่ามาถึงเจอรถกองอยู่ในสภาพนี้แล้วนะครับ เหตุเกิดบริเวณหน้าบริษัท CAZ นะครับถนนห้วยโป่งหนองบอนตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ คุณทองผลบอกว่าขอให้ปลอดภัยค่ะ ผมแชร์ไปแล้วนะครับ8กลุ่มครับขอให้หายเจ็บหายปวดไวๆนะครับขอบคุณมาก คุณขอเป็นคนสุดท้ายของเธอได้ไหม
จักรยาน
ขอบคุณฝากได้ไหมฝากตรงนี้ได้ปะ
ฝากแถวต้อง ไม่มีคนอยู่
กลัวหายอีก
ไม่รู้จะฝากใครครับเขานอนหมดเลย
ยังไม่หลับค่ะสาวชลบุรี นะครับขอบคุณมากครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ
แกนโจ๊กหักอ่ะหักไม่ได้อ่ะ
แกนโชคหมดเลยแหลกเหลวเลยรถจักรยานยนต์ด้านหน้า
จะได้ติดต่อญาติให้
ตกหลุมหรือเปล่าครับ ตกหลุมไหมตรงโน้นไม่มีหลุมครับไม่มีน่าจะหลุดโค้งครับน่าจะหลุดโค้งมานะครับ
ได้เป็นเมียคนเดียว
สวัสดีครับ001
รถขับไม่ได้ถูกต้องไหม
ขอให้เจ็บคนเจ็บ
ได้
และปลอดภัย ทุกๆคนค่ะ001ขอบคุณนะครับ อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะคะขอบคุณครับ คุณพจนาบอกขอให้ปลอดภัยค่ะคุณสมหวัง ขอบัตรประชาชนถ่ายรูปได้เปล่าไม่ได้ ชื่ออะไรนะ
ชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่อต้อมชื่อต้อม
ชื่อต้อม ชื่อต้อมพักอยู่ในเอื้ออาทรนะ
เอื้อซอย11
เอื้ออาทรซอย11มะขามคู่นะครับ ชื่อต้อมนะครับชื่อต้อมพักอยู่เอื้ออาทรซอย11ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองใครรู้จักบ้าง มีญาติป่ะมีเพื่อนป่ะ
ไปยกรถถูก
อยู่คนเดียวด้วย
พี่ชายอยู่ที่ไหน
รับทราบเป็น
บ้านเดียวกันจำเบอร์ได้ไหม
หนองบอน01เดี๋ยวบางหนาม17เขาไปดำเนินการรถอ่ะ
001ในใครพูดดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
บาดเจ็บที่เมืองใช้ทราบ
คุณกัญญานะครับเปิ้ล ขอบคุณมากนะครับ เป็นฮอนด้าเวฟสีเทาเบาะสีแดงทะเบียน1 กไก่ยหญิง
เป็นน้องบอล 01 เคลื่อนย้ายบาดเจ็บชายหนึ่งรายจักรยานยนต์ชนเสาไฟส่องสว่าง
2710 หมวดจังหวัดบึงกาฬนะครับ เอาละ on board แล้วนะครับ
แขนซ้ายทำผิดรูปถลอกตามร่างกายรู้ตัวดีนำส่งที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
ขอให้น้องปลอดภัยนะคะขอบคุณนะครับ
โซ
ถึงรู้ก็รักขอให้ผู้รับบาดเจ็บปลอดภัยค่ะสู้ๆค่ะ
เอา
ดึกดื่นแล้วก็ยังมีอุบัติเหตุเนาะ ชนเสาเนาะ แหลกเลย ขอบคุณพลเมืองดีด้วยที่แจ้งเข้ามา
มีเบอร์แฟนอยู่แต่เมียเขาอยู่บึงกาฬนู่น
โอ้โหจะมีประโยชน์อะไรล่ะ
ไม่ได้อยู่นี่
เอาไปหาหมอก่อนนะครับ คุณพจนาบอกขอบคุณอาสากู้ภัยทุกคนนะคะ ถ้าไม่มีกู้ภัยคงจะแย่ๆเลย
เดี๋ยวเปิดไฟบล็อกไว้ตรงเนี้ย
นะครับ
เดี๋ยวมีรถมาคันหนึ่งมายกรถพ่วง
เอาละเนี่ยครับ เดี๋ยว สยามจุดหนองบอน01นะครับ หนองบอน01จะเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะครับยังไงแล้วเปิดทางให้รถกู้ภัย ของสยามระยองด้วยนะครับ ที่จะนำผู้รับบาดเจ็บถึงโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติโดยเร็วนะครับจะใช้เส้นทางห้วยโป่งหนองบอนนะครับ ขอให้น้องหายไวกันแล้วกันนะครับดึกดื่นป่านนี้ยังมีอุบัติเหตุอีกเนาะจะถึงบ้านอยู่แล้ว เหตุเกิดหน้า CAZ นะครับ ถนนห้วยโป่งหนองบอน ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองขอบคุณน้องๆอาสาสมัครกู้ภัยนะครับสยามระยองด้วยนะครับ ที่มาคอยเปิดสัญญาณไฟว้าวๆให้นะครับ หนูอยู่คนเดียวเหรอ เดี๋ยวใครมา อีกคนนึงมาเอารถ มาใช่ไหมโอเค ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรายงานสดจากเพจ Zoom Rayong รายงานสดณจุดเกิดเหตุหน้า CAZ นะครับ ผู้บาดเจ็บรู้สึกตัวดีฮะรู้สึกตัวดีครับ แขนด้านซ้ายหักนะครับหรือว่าแขนซ้ายผิดรูปนั่นแหละนะครับ ไปก่อนนะครับก็ทุกค่ำคืนนี้นะครับใครที่ใช้เวลาอยู่ก็ขอให้ ปลอดภัยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ